เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอเวอร์โซนกันอีกแล้วนะครับและในคลิปนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับเป็นไงกันบ้างนะครับกิจกรรมสายฟรีอ่าแลกชุดกันไปหรือยังนะครับก็คือจะเป็นชุดผู้หญิงนะครับไหนหน้าเป็นกิจกรรม สิบเจ็ด เมษายนมันสาด Day นะครับคุณผู้ชมนี่แลกของฟรีไปแล้วใช่ไหมล่ะเนี่ยจะเป็นชุดผู้หญิงที่น่ารักมากๆเลยนะครับชุดสงกรานต์ตัวนี้ก็อย่าลืมไปแลกกันด้วยนะครับอ่าผมก็แลกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้คุณผู้ชมสังเกตหรือเปล่านะครับมันจะมีแบบตัวหน้ากิจกรรมเพิ่มมาหนึ่งตัวนะครับก็คือจะเป็น เค โอ ไนน์ นั่นเองนะครับนี่เห็นไหมคุณผู้ชมก็คือเปิดให้เราจองกันแล้วนะครับสามารถมาจองเพื่อรับเป็นตัวตั๋วคูปองแลกเปลี่ยน skin ปืนแล้วก็จะเป็นคูปอง Diamond Royale นั่นเองนะครับทีนี้บางคนก็แบบเออสงสัยนะว่ามันคืออะไรเนี่ยศึก เค โอ ไนน์ ยี่สิบสี่ เมษาคืออะไรนั่นเองนะครับเอออันนี้ก็คือจะเป็นกิจกรรมใหม่นั่นเองนะครับที่เป็นแบบน่าจะแบบฉลอง patch ใหม่เลยนั่นแหละมาพร้อมกับ patch ใหม่เลยก็คือจะเป็น patch ของอ่าศึกสังเวียนเกี่ยวกับนักมวยอะไรประมาณนี้เลยนะครับเป็นชุดนักมวยโอ้โหอย่างเท่เลยนะครับฝั่งดำก็คือจะเป็นผู้ชายแล้วก็ฝั่งขาวเนี่ยจะเป็นชุดผู้หญิงนะครับทีนี้มีกิจกรรมสายฟรีมาด้วยนะครับแจกชุดผู้หญิงฟรีเลยนะครับอันนี้ไม่มั่นใจว่าเซิร์ฟไทยจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าแต่ว่าสองเซิร์ฟแล้วนะครับที่ผมไปเจอมาแล้วก็เขามีการแจกชุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามีการแจกชุดมีแจกอ่าพวกกระโปรงกระเป๋ามี airboard แจกโอ้โหเยอะมากคุณผู้ชมครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงไปดูกันเลยเอาแล้วคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ย้ายมาที่เซิร์ฟเวอร์ที่มันมีกิจกรรมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับว่ากิจกรรมของเขาเป็นยังไงนะครับนี่ เค โอ ไนน์ เหมือนกันเลยนะครับคุณผู้ชมหรือว่า Knock Out นั่นเองนะครับนี่โอ้โหอย่างสวยเลยคุณผู้ชมเห็นไหมเป็นชุดผู้หญิงตัวนี้นะครับเป็นชุดนักมวยโอ้โหน่ารักมากดูดิ โอ้โหมีปากดำด้วยนะครับโอ้โหน่ารักจริงๆเลยนะครับเป็นชุดนักมวยใหม่นะครับนี่ ก็แบบโอ้โหสวยจริงๆเลยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมแจกของฟรีเพียบเลยนะครับนี่ก็เดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นกิจกรรมเหมือนกันเลยแล้วก็มี spoil เป็นชุดผู้ชายมาด้วยนะครับนี่เป็นชุดสีดำตัวนี้นะครับอันที่จริงผมก็มันผมหาแล้วนะครับมันไม่มีนะครับแบบชุดหลุดออกมานะครับมีแต่แบบรูปนั่นแหละคุณผู้ชมมีชุดแบบนี้แหละแต่ไม่มีแบบชุดที่แบบเต็มๆมันว่าอ่ารอบข้างข้างหน้าข้างหลังเนี่ยเป็นยังไงเป็นลายอะไรบ้างก็ไม่มีวิดีโอมาประกอบนะครับคลิปนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับน่าจะแบบเออยังหลุดมาไม่หมดนะครับคุณผู้ชมครับก็น่าจะเข้าเร็วๆนี้แล้วแหละไม่ต้องรอแบบได้ลองดูหรอกว่ามันเป็นยังไงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้ามาในวันที่ยี่สิบสี่อ่าเมษายนนี้นะครับปลายปลายเดือนเนี่ยจะมีกิจกรรมของ เค โอ ไนน์ นั่นเองนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเขาแจกกิจกรรมเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่อย่างแรกเลยก็คือจะเป็นการ login รับของฟรีก็คือต้อนรับ patch ใหม่เนี่ยในวันที่สิบสี่จนถึงวันที่สิบแปดอ่าก็น่าจะแบบในวันที่สิบสี่เนี่ยเปิดอ่า patch ใหม่มาปุ๊บเนี่ยก็เจอเลยนะครับในการรับเป็นตั๋วคูปอง Diamond Royale นั่นเองนะครับเออก็อัปเดต patch ใหม่ก็น่าจะเป็นวันที่สิบสี่นั่นเองนะครับอ่าก็อ่าอัปเดตตั้งแต่ตอนเช้าจนถึงตอนเย็นนู่นแหละเปิดมาปุ๊บก็จะเจอตัว ตั๋วคูปองเลยนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ จนถึงวันที่ สิบแปด สามารถมารับกันได้นะครับทีนี้ในวันที่ สิบเจ็ด เดือนเมษายนจนถึงวันที่ สอง เดือนมิถุนายนนะครับคุณผู้ชมก็คือจะมีกิจกรรมแจกชุดฟรีนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นเซิร์ฟเวอร์อ่าน่าจะเป็นของยุโรปนั่นเองนะครับอันนี้เป็นของยุโรปนะแต่ว่าของไทยก็น่าจะคล้ายๆกันเลยคุณผู้ชมครับ <laughs> ก็แบบอาจจะเป็นกิจกรรมเหมือนกันแหละเพราะว่าเป็น patch ใหม่เขาจะแจกชุดนั่นเองนะครับฉลอง patch ใหม่จะมีชุดฟรีมานั่นเองนะครับของไทยจะแจกชุดนี้หรือเปล่านี่ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับแต่เป็นชุดที่แบบน่ารักมากคุณผู้ชมครับน่ารักจริงๆนี่จะเป็นชุดนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ตามไปด้วย skin กระเป๋านั่นเองนะครับนี่เออแล้วก็ผมลืมไปนะครับคุณผู้ชมสำหรับชุดผู้หญิงตัวนี้แล้วก็จะมีชุดผู้ชายด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปดูเลยนะครับนี่นี่เป็นไงคุณผู้ชมก็คือจะเป็นสังเวียนของผู้ชายแล้วก็ตัวผู้หญิงนั่นเองนะครับก็คือฝั่งดำเป็นของผู้ชายแล้วก็ฝั่งขาวเป็นของผู้หญิงนะครับน่าจะแบบมาต่อยกันแน่ <laughs> เอ้ยเออก็น่าสนุกนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับ patch ใหม่ patch หน้าเนี่ยก็มีของใหม่มาเพียบเลยนะครับทีนี้ต่อไปเลยก็คือจะเป็น skin กระเป๋านะครับเป็นกิจกรรมฉลองอ่าตัวหน้าล็อบบี้ใหม่ฉลองตัว interface ใหม่นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอัปเดตใหม่ก็น่าจะมีแจกแจกแบบนี้แหละแล้วก็จะมี skin ของร่มชูชีพพาราชูทนั่นเองนะครับอ่าแจกฟรีเหมือนกันเลยนะครับเป็นลายของนักมวยนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมคุณผู้ชมอ่าสวยมากตอนนี้ก็เท่จัดเลยนะครับต่อไปนะครับต่อเนื่องกันเลยในวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับจนถึงวันที่ สามสิบเนี่ยจะมีกิจกรรม เจ็ด วัน login รับฟรีนั่นเองนะครับอ่าก็คือ login ต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึงวันที่ สามสิบเนี่ยรับฟรีไปเลยนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นกล่องอ่ากล่อง loot box หรือว่าจะเป็นกล่องดวงใจนั่นเองนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอะไรเนี่ยคุณผู้ชมเป็นกระเป๋าหรือเป็น airboard ผมไม่มั่นใจนะครับตัวนี้ผมไม่มั่นใจจริงๆเลยนะครับผมก็ดูไม่ออกนะครับว่าเป็นอะไรนะครับอ่าก็ได้รับเหมือนกันเลยนะครับ login แล้วก็รับฟรีไปเลยทีนี้ต่อไปในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงวันที่ สามสิบเนี่ยก็คือจะมีตัว Sky Wing Challenge นั่นเองนะคุณผู้ชมครับก็คือจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับไอเทมใหม่นะครับ Sky Wing นั่นเองนะคุณผู้ชมครับอันนี้ก็ต้องดูต่อไปว่ามันคืออะไรนะครับอ่าอันนี้ผมทำคลิปไปแล้วนะโอ้โหใครพลาดไม่ได้ดูเนี่ยก็ฝากไปดูหน่อยแล้วกันนะครับผมทำคลิปไปแล้วสำหรับตัวนี้นะครับก็คือจะเป็น Sky Wing ใหม่นั่นเองนะครับอ่าน่าจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นไอเทมใหม่เลยนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยจะแบบใช้แทน airboard ใช้แทนร่มเลยนะครับเป็นแบบยานพาหนะเลยนะตัวนี้เนี่ยเท่มากๆเลยนะครับน่าจะมีแบบกิจกรรมให้แบบเราใช้ตัวนี้เนี่ยกีตาร์กีตาร์แล้วก็รับฟรีมั้งอะไรประมาณนี้แหละคุณผู้ชมครับ <laughs> น่าจะมีเพิ่มเข้ามานะครับในอ่า patch หน้าเนี่ยเจอกันแน่นอนนะครับเป็นไอเทมใหม่นะครับที่แบบต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับทีนี้นะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ วันเดียวกันเลยเนี่ยก็คือจะเป็นวัน Peak Day นั่นเองอ่าเป็นวันที่แบบแจกหนักจัดเต็มที่สุดเลยนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็น skin airboard นั่นเองนะครับน่าจะแบบเป็นการอ่าเก็บโทเค็นแล้วก็แลกฟรีหรือเปล่านะครับ Peak Day Reward ก็น่าจะแบบเป็นการแลกแหละหรือไม่ก็ login อ่ารับฟรีนั่นเองนะครับเหมือนกับรับท่าทางสายๆตอนนั้นนั่นเองนะครับเป็นไงคุณผู้ชมสวยมากๆเลยสำหรับชุดผู้หญิงตัวนี้ผมก็รอติดตามกันเลยนะครับบอกได้เลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับทีนี้ที่ผมบอกว่ามันมีหลายเซิร์ฟที่ทำกิจกรรมแบบนี้ก็มาดูอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับนี่ก็มีกิจกรรมมาเหมือนกันแต่ของเขาเนี่ยจะแตกต่างออกไปนะครับคือจะเป็นกิจกรรมแบบช่วยกันไลค์แชร์นั่นเองนะครับให้ครบเท่าไหร่เนี่ย สี่หมื่นห้าพัน แชร์นั่นเองนะคุณผู้ชมครับ สี่หมื่นห้าพัน แชร์ปุ๊บก็ปลดล็อกไปเลยนะครับแต่ละชิ้นส่วนนั่นเองนะครับอ่า แปดพัน ก็ได้รับหมวกอ่ะ หมื่นห้าพัน ก็ได้รับรองเท้าแล้วก็ สองหมื่นห้าพัน ได้รับกางเกงนะครับแล้วก็ สี่หมื่นห้าพัน จะได้รับเป็นอ่าชุดเต็มนั่นเองนะครับก็เต็มตัวเลยนะครับน่าจะเป็นเสื้อนั่นแหละเออได้รับเต็มชุดเลยมีสี่ชิ้นนั่นเองนะคุณผู้ชมครับเป็นไงโอ้โหอย่างเท่เลยนะครับอ่าตัวนี้ก็คือจะเป็นถาวรด้วยเลยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นเซิร์ฟนอกนั่นเองนะครับทีนี้เซิร์ฟไทยจะเป็นยังไงต่อไปก็รอติดตามกันต่อไปเลยทีนี้กลับมาที่เซิร์ฟไทยกันบ้างดีกว่าเลยครับมีหลายๆคนถามเข้ามาว่าตัวกิจกรรมตัวนี้เนี่ยเล่นยังไงนะครับก็คือจะเป็นกิจกรรมเติมเพชรรับคูณสามนั่นเองนะครับเป็นโบนัสเพชรอ่าเกี่ยวกับกิจกรรมสงกรานต์นั่นเองนะครับอ่าอย่างแรกเลยคุณผู้ชมก็ต้องมาปาโป่งกันเลยนะครับปาโป่งกันก่อนเลยปุ๊บนี่มันก็จะแบบอ่าเห็นไหมคุณผู้ชมปาอย่างแรกเลยก็คือจะเป็นการปาทั้งคู่เลยนะครับจะเป็นการปาเงินขั้นต่ำก่อนแล้วก็จะรับโบนัสเนี่ยมันจะปาให้เองนั่นเองนะคุณผู้ชมครับนี่อ่านี่ก็คือเริ่มต้นนะครับเราได้เท่าไหร่ก็คือเราสามารถมาปาเพิ่มได้ถ้าเราไม่พอใจนะคุณผู้ชมครับทีนี้อันแรกก็คือเติมเงินขั้นต่ำคืออะไรนะครับก็คือเราต้องเติมขั้นต่ำตามกำหนดถึงจะได้รับเป็นโบนัสตามนี้นั่นเองนะครับอ่าทีนี้ก็คือผมต้องเติมหกร้อยยี่สิบเก้าเพชรผมถึงจะได้รับโบนัสอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคุณผู้ชมครับอ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณสามร้อยกว่าเพชรนั่นเองเออก็ถ้าคุณผู้ชมยังไม่พอใจเราสามารถอ่าปาได้อีกนะคุณผู้ชมครับในครั้งละเก้าเพชรนั่นเองนะครับนี่ตอนนี้โบนัสของผมก็คือได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือยังไม่พอใจเอ้ยมันจะมีสูงสุดก็คือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสูงสุดก็คือ ห้าพัน เพชรต่อหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับเราจะมีสิทธิ์ด้วยกันสามสิทธิ์อ่าสามครั้งนั่นเองเราก็ครั้งแรกเราก็ไม่พอใจห้าสิบอ่ะก็ปาไปใหม่นะครับคุณผู้ชมอ่าทีนี้ถ้าเราไม่เติมเนี่ยมันจะยังไม่เสียสิทธิ์นะครับคุณผู้ชมแต่เราจะเสียเพชรตอนที่แบบเออปาเอาโบนัสนี่แหละเราจะเอาโบนัสเท่าไหร่ไม่พอใจสักทีเนี่ยมันจะยากนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาเติมเริ่มต้นกันก่อนเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะเติมไปที่หกร้อยเพชรตามที่แบบกำหนดเลยแล้วกันนะครับอ่าเติมไป หนึ่งพัน เพชรก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมครับอ่าคุณผู้ชมทีนี้ผมเติมเรียบร้อยแล้วนะครับปึ๊บเพชรเข้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเราสามารถรับได้ยังนะคุณผู้ชมครับก็คือถ้าเรารับไปแล้วเนี่ยมันก็จะเสียสิทธิ์หนึ่งครั้งไปเลยนะครับก็ก่อนจะรับเนี่ยก็คิดดีๆก่อนนะครับนี่เรารับโบนัสได้เลยนะครับตอนนี้ก็คือเราเติมไปแล้ว หนึ่งพันหกสิบ เพชรเราจะได้รับโบนัสห้าร้อยสามสิบก็รวมแล้วเป็น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นั่นเองนะครับนี่ถ้ายังไม่พอใจในโบนัสอีกก็ปาไปอีกดิเอาอีกคุณผู้ชมครับก็สูงสุดเนี่ยบอกได้เลยว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับรู้สึกนะอ่าได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่าเริ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วดวงเริ่มมาแล้วคุณผู้ชมครับทีนี้โบนัสเนี่ยผมพอใจแล้วว่าผมเดี๋ยวเดี๋ยวสุ่มอีกมันก็เกินมานะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมันเกินงบก็ไม่ได้นะอุ้ยได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับตอนนี้ได้รับเพชรทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย นะครับเราก็เติมไปแล้วตอนนี้เราสามารถรับได้แล้วนะครับปึ๊บเดี๋ยวผมขอพอใจแบบสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ป่ะอุ้ยไม่เอาแล้วคุณผู้ชมนั้นถ้าแบบถ้าแบบเจ็ดสิบผมก็เอาแล้วทีนี้ แบบมันจะต่ำลงเรื่อยๆนะครับทีนี้เอ้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาว่ะคุณผู้ชมครับพอแล้วผมก็ไม่โลภมากนะครับเดี๋ยวมันจะลาภหายนะ รับไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับครั้งแรกเราก็ได้โบนัสมาทั้งหมด แปดร้อยสี่สิบแปด เพชรนั่นเองนะครับก็คุ้มหรือเปล่าก็คุ้มสุดๆไปเลยนะครับกิจกรรมใหม่นี้อ่ะไม่ต้องปาใหม่แล้วแหละผมก็พอใจแค่นี้แล้วคุณผู้ชมทีนี้เราก็เหลือสิทธิ์อีกแค่สองสิทธิ์เท่านั้นนะครับก็ก่อนที่จะรับเพชรไปเนี่ยก็คิดดีๆว่าเราพอใจหรือยังสำหรับโบนัสและก็การเติมเงินขั้นต่ำนะครับเราสามารถเติมขั้นต่ำได้เรื่อยๆเลยนะครับรู้สึกว่าเติมขั้นต่ำสุดต่ำสุดก็น่าจะเป็น สี่สิบ เพชรหรือ เก้าสิบเก้า เพชรนี่แหละคุณผู้ชมครับเออน่าจะเป็น เก้าสิบเก้า เพชรมากกว่านะครับอันนี้สามารถเติมได้ทุกช่องทางเลยนะครับคุณผู้ชมพวกกาเลนาบัตรกาเลนาอะไรก็เติมได้หมดเลยนะครับหรือว่าเติมผ่านตัวเกมก็ได้นะครับนี่ก็ได้เพชรมาเรียบร้อยแล้วแล้วเอ้ย และเพชรมันจะเข้าตรงไหนอ๋อน่าจะเข้าอ่าอ๋อจะเข้าในจดหมายนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมต้องแบบออกเกมเข้าใหม่ถึงจะได้รับโบนัสนั่นเองนะครับคุณผู้ชมมันจะไม่เข้าทันทีนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับคุณผู้ชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าก็รอกันเลยนะครับว่าเซิร์ฟไทยจะมาแบบนั้นหรือเปล่าเราติดตามกันต่อไปกันเลยและคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
It's